พระพุทธชินราชรุ่น 666 ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกิจพลเดชวิสัยครับเข้ามาในช่อง YouTube กิจโพสต์ Channel แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งเลยทีเดียวครับ วันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องผู้ยิ่งใหญ่สองคน คนหนึ่งก็คือตำรวจครับ เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบิ๊กโจ๊ก อีกคนหนึ่ง เป็นประชาชนธรรมดานี่ครับ แต่ก็มีชื่อเสียงโด่งดัง ก็คือ คุณอัจฉริยะครับ คุณอัจฉริยะมาประกาศท้ารบ กับบิ๊กโจ๊ก คุณอัจฉริยะก็มาพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเยอะแยะมากมาย แล้วมาพูดถึง บิ๊กโจ๊กเนี่ย เล่นพรรคเล่นพวกครับ มาพูดถึงกรณี140 ล้าน ในเป้เนี่ย แล้วมาจับ แจ้งความจับนายตำรวจ2 นาย ซึ่งเป็นรองผบ.ไซเบอร์กับเป็นสารวัตร ซึ่งตำรวจ2 นายนี้ไม่ได้มีความผิดอะไรเลย ก็ออกมาเรียกร้อง ว่าตัวเองไม่มีความผิดมาจับได้ยังไง พร้อมทั้ง พึ่งคุณอัจฉริยะให้มาช่วย ตำรวจต้องไปพึ่งอัจฉริยะครับ ไม่ใช่อัจฉริยะผู้ตำรวจนะ แล้วปรากฏว่า ตั้งบัดนี้ไปตำรวจ2 นายนี้ก็ยังไม่ได้กลับไปทำงานที่เดิม คุณอัจฉริยะบอกว่าบิ๊กโจ๊กบอกว่า2 คนนี้ไม่มีความผิด แต่ทำไมไม่ดึงกลับไปทำงานที่เดิม แล้วก็มีตัวละครอีกตัวหนึ่ง คือน้องโบใช่ป่าวะไม่รู้แล้วเป็นนิ้วเพชรนะครับ ถ้าพวกเราพวกสายโจรจะรู้ดีว่านิ้วเพชรคืออะไร นิ้วเพชรก็คือพวกที่เป็นสายให้ตำรวจนะครับ ปลอมตัวมาเป็นโจรเหมือนพวกเราเนี่ยครับ แล้วก็หาข้อมูลส่งให้ตำรวจมาจับ เพื่อน จับพวก จับคนที่รู้จักทั้งหมดโดยที่ไม่มีใครรู้ ว่า คนคนนี้เป็นนิ้วเพชร ก็บอกว่านิ้วเพชรคนนี้ซึ่งเป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็ป่วยด้วยเป็นเนื้องอก ที่มดลูกและผัวก็พิการและมีลูกเล็กด้วย โดนจับครับ คุณอัจฉริยะบอกว่าเด็กของบิ๊กโจ๊กจับ นึกออกปะมีหมายจับ ทั้งที่นิ้วเพชรคนนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยทำตามที่ตำรวจสั่งทั้งนั้นเลย นะ ก็มี3 คนที่คุณอัจฉริยะออกมาปกป้อง แม้ผมไม่ชอบคุณอัจฉริยะนะครับคุณอัจฉริยะแจ้งความจับผมนะครับ แต่งานนี้ผมเชียร์นะครับ ผมชื่นชมนะครับเพราะว่าใครจะไปกล้าวะยุ่งกับตำรวจใครไปกล้ายุ่งกับบิ๊กโจ๊กวะ บิ๊กโจ๊กมีอำนาจคับฟ้าเลยจริงๆผมไม่รู้ว่าผู้ผบ.ตร.กับรองผบ.ตร.ไม่ใครใหญ่กว่ากันยังไม่รู้เลยนะครับผมไม่รู้นะผมโง่นะครับอันนี้ต้องชื่นชมความกล้าของเขานะจริงๆใครกล้าวะ ใครกล้ายุ่งกับตำรวจวะใครกล้ายุ่งกับบิ๊กโจ๊กวะ ฉายาก็คือบิ๊กโจ๊กอยู่แล้ว นะครับ แล้วปรากฏว่ายังไงครับก็มีมาอีกแล้วครับ หลังจาก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นผมก็จะรอฟังในบิ๊กโจ๊กว่าไงเพราะคุณอัจฉริยะเคยว่าบิ๊กโจ๊กหลายต่อหลายคนแล้วแต่บิ๊กโจ๊กก็ออกมาว่าไม่ถือสา ไม่ถือสาครั้งนี้ก็เช่นกันครับบิ๊กโจ๊กก็ออกมาไม่ถือสาเหมือนกัน ก็คิดว่าคุณอัจฉริยะเขาก็ทำตามหน้าที่อะไรของเขาก็ว่ากันไปแต่ก็ ไม่ได้ออกมา ชี้แจงอะไรบอกว่าถ้าเป็นพรรคพวกเป็นลูกน้องของเขา เขาจัดการปราบหมดแน่ไม่ต้องห่วงหรอกแน่ คุณอัจฉริยะออกมาแฉอีกแล้วว่าตม.คนที่เป็นนายด่านตม.จ่ายเงินบิ๊กโจ๊ก10 ล้าน เพื่อมันเป็นด่านแล้วมีเงินเยอะมาก มีเงินเยอะมากเป็นนายด่านตม.เนี่ยมีการเก็บนู่นเก็บนี่เก็บนั่นบิ๊กโจ๊กคุณอาจจะออกมาพูดอีกแล้วครับ ผมไม่รู้คุณจะกินดีเสือหรือกินดีงูหรือกินดีอะไรก็ไม่รู้ที่ออกมาประกาศท้าชนท้ารบกับบิ๊กโจ๊ก แต่ก็เหมือนกับประหนึ่งว่าบิ๊กโจ๊กไม่ชนไม่รบด้วยบ่ายเบี่ยงบ่ายเบี่ยงไป ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงบทบนะไอ้ทบรองผบตรนะ แล้วถ้าปล่อยให้คนนู้นคนนี้มาด่าได้ เดี๋ยววันดีคืนดีคุณชูวิทย์ก็มาด่า วันดีคืนดี คุณสันทนะก็มาพูดถึง วันดีคืนดีคนนู้นคนนี้ก็มาพูดถึงได้เหรอครับ สามารถพูดได้เหรอครับจริงๆอะผมอยากจะพูดถึงบิ๊กโจ๊กเยอะแยะมากมายมีหลายต่อหลายเรื่อง มีพวกที่เป็นตำรวจเขาก็คุยให้ผมฟังคุยให้ผมฟัง นะครับ แต่ผมก็ขอหลักฐานมาให้มึงอย่าพูดปากเปล่าเลยมึงมีหลักฐานเปล่ากูไปพูดกูไปโจมตีเขาแล้วไม่มีหลักฐานอ่ะกูทำไม่ได้หรอกไอ้กลัวกูก็ไม่ได้กลัวเท่าไหร่หรอก แต่ก็กลัวเหมือนกันนะคำว่าไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ก็คือกลัวแล้วล่ะ นะแล้วมึงไม่มีหลักฐานมาแล้วกูจะไปพูดถึงเขาได้ยังไง มีแต่พูดมาไอ้นู่นนี่นู่นนี่ก็พูดมานะ แล้วมันจะเป็นยังไงครับ ในเมื่ออนาคต เตรียมจะเป็นผบ.ตร.อยู่แล้วอ่ะแล้วก็ มีคนอื่นๆพูดถึงในทางไม่ค่อยดีพูดถึงในทางไม่นับถืออ่ะพูดถึงในทางที่ไม่เห็นหัว จะเป็นผบ.ตร.ได้ไงผบ.ตร.แต่ละคนเขาแบบเขาเจ๋งนะเว้ยอย่างคุณจ่าทิพย์นี่เขาไม่ยอมใครนะเว้ยใครมาด่าเขาก็ด่ากลับอะไรทำนองนี้นึกออกไหม นะ ก็ไม่รู้มันจะเป็นยุคที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไม่ใช่ตกต่ำนะสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สามารถ ลดระดับลงมา เพื่อจะคลุกคลีกับพี่น้องประชาชนได้คือไม่มีช่องว่าง เพราะใครจะว่าใครจะอะไรก็ไม่ถือสาอย่างนั้น หรือเปล่านะครับผมก็รอดูซิว่ามันจะเป็นยังไงรอดูซิว่าวันหนึ่งเมื่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคือบิ๊กโจ๊ก แล้วบ้านเมืองจะเป็นยังไงต่อไป นะ แต่ผมก็ติบิ๊กโจ๊กนิดนึงนะบิ๊กโจ๊กพูดแบบ น่าจะไปเข้าคอร์สของอาจารย์จตุพลชมพูนิดหน่อย บิ๊กเจอบิ๊กโป๊กบ๊อบอ้าเยอะเลย อ้าเยอะเลย เสียท่าอ้าเสียตัวนะบิ๊กโจ๊กนะอ้าอ้าอ้าพูดไปก็อ้าไปพูดไปก็อ้าไปคือบางทีมันก็น่ารำคาญนะเวลาแถลงข่าวอ่ะ คือไปเรียนกับอาจารย์จตุพลชมพูนิดเขานิดนึง นะเตรียมตัวเพื่อเป็นผบ.ตร.คือมันอ้าเยอะไปจริงบิ๊กโจ๊กลงไปดูเลยพูดประมาณ แถลงข่าวประมาณสัก3 นาที ประมาณ50อ้า ไม่ดีไม่ดีไม่สวยไปเรียนหน่อยนะ นั่นแหละครับคือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับผมก็มีหน้าที่นำเสนอ ในแง่มุมของผมตามประสบการณ์ของผมจะถูกหรือผิดผมไม่รู้หรอกครับ ความรู้เท่าหางอึ่งของผมก็มีเท่านี้แหละนะ ยังไงก็ตาม จะรักหรือจะเกลียดผมก็มาซื้อกระถางผมหน่อยกระถางแกนตัดนะครับใบละ190 บาท3 ใบ490 บาท นะครับค่าส่งฟรี นะ สำหรับท่านจะบูชา พระพุทธิราชรุ่น666 ปีทวีโชค รุ่นนี้จ่าทวีครับ จ่าสิบเอกดร.ทวีบูรณเขตศิลปาจารย์แห่งชาติ ท่านเป็นผู้ที่บรรจงสร้างในวัย91 ปี นะครับพิธีใหญ่มาก ท่านสมเด็จเจ้าวาดวัดเครือวันมาเป็นประธานหม่อมหลวงน้ำผึ้งมาเป็นประธานนะครับมีเกจิ16 รูป นะ หน้าตัก 5.9 นิ้วนะครับ 12,000 กว่าบาทหน้าตัก 9 นิ้ว 26,000 กว่าบาทหน้าตัก 12 นิ้ว 59,000 กว่าบาทครับ สำหรับเหรียญ290 บาทค่าส่งฟรี นะครับ inbox เข้ามาพูดคุยกับผมครับใน Facebook ดร.กิจพลเด่นสาย add ไลน์เข้ามาคุยครับ ID ไลน์ก็จะขึ้นหน้าจอเบอร์ ID ไลน์ก็คือเบอร์โทรศัพท์ของผม มาพูดคุยกันได้ครับจะบูชาพระหรือจะซื้อของหรือจะคุยเรื่องส่วนตัวเรื่องการเมืองก็คุยมาได้ นะครับ สำหรับท่านที่สนับสนุนช่องผมสนับสนุนผมก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับเลขบัญชีจะขึ้นหลังจากผมพูดจบ วันนี้ถ้าท่านเข้ามาดูในช่อง YouTube กริชโพสต์ชาแนลแล้วยังไม่กดติดตามกดติดตามให้ด้วยครับถ้ากดติดตามแล้วก็ช่วยแชร์ให้ผมด้วยขอบคุณครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน